ทุกๆท่านนะคะ
เราให้เราให้เราต้องให้เพิ่น ครับ
แล้วงวดนี้เป็นยังไงคะผู้ให้
งวดนี้ก็มั่นใจผู้ผู้ให้ครับ
มันมั่นใจตัวใดมักสามตัวตรงเนาะ
พันเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
สามตัวตรงครับล้านเปอร์เซ็นต์
ไฟมา
ไพ่ไพ่ไพ่
ไปแล้วงานแล้วก็ไปหาล่างหมูเด้อ
ครับครับ
ครับครับครับ มันบ่แม่นขางมันเด้นั่น
บ่แม่นขางมันอาจารย์ อ่าปูบ่แม่นขางมัน
นี่จุดเองดอกมา
บ่ถือคางบ่ถือคางมันต้องคนน้อย โอ้
ยาขาวมาให้แหน่ ยาขาวมาจักม้วน
มันบ่มีมันเหมือนแล้ว มันเหมือนมันเหมือนแต่แต่เลยยาสูบ สีขาวสีขาวนี่ ยาสูบสีขาวมีบ่ มันเหมือน
เนี่ยปูลำแล้วจ้ะพี่น้อง เอ้ปูลำแล้วจ้าดูมือเลยจ้าเด้อ โอ้ ดูมือนะคะ
บ่มีหมดล่ะ พ่อใหญ่ไปสูบไปยังไง
โอ้ หกสี่ สี่ หก สี่
ยายานั่น เออ
เขียนให้ลูกทางกรุงเทพนะว่า
ภาษี
อ่าหก
เออนั่นละ
สาม สี่สาม
หกสี่สาม
อ่า สองหกอ่าเขียนเก็บไว้ก่อน เอาเพิ่นแล้วหรือยังหมอลองหมอลำ
ยังครับยัง
อ่าคือยังบ่เปิดคื
คือมาเปิดคืน
น
เปิดมาล่ำคืนอีกเนี่ยเพิ่นว่า
หมอลำเปิดคืนแน่ปู่อยากฟังหมอลำ
ถือไว้ให้แน่
ถือไว้ให้แน่ลุงถือให้แน่
นี่เด้อลูกเด้อ
หก หก สี่ หนึ่ง หกสี่สาม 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 สี่สามล่าง หกสี่สามบนสี่สามล่างนะคะ
ว่อน
คือสองหกเป็นบ่ล่าง
เพิ่นแนมเห็นว่า
ฮะ
ออกไปครับ
เออเพิ่นก็เขียนสองหก
เอายาสูบม
ออกไป
บอกเออเพิ่นก็บอกสองเพิ่นก็บอกบอกจังหนึ่งบอกจังหนึ่งเขียนจังหนึ่ง
า ยาสูบบางนึงเอาไปไว้ใส่
เสียงยกขึ้นกันนะครับ
หกสี่สาม เฮ้ยเขียนวันที่น้ำแน่ เขียนวันที่น้ำ
เขียนล่างบนนะ
จ้า
ก็บอกตัวนึงคือคือเขียนตัวนึงคือ
แมน
เออ
เนาะ
เขียนงง
งงคือกัน บอกสี่สามมาเขียนสองหก
เออมี แปลกตรง
เออ
น่าเห็น
หกสี่สามสองหกล่างค่ะ
เอาหมอลำ ยาวๆเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เปิดมาล่ำหาวๆเนี่ยปูว่า <laughs> ปูอยากเต้น
มันเลยสะงัก
อืม
เวลาเพิ่นเข้ามาสวมแห้งๆมันบ่หลวม มันสะงัก
มันสะดุดเนาะอาจารย์
มื้อนี้สิไปพุ่นอยู่บ่
ใช่ครับพ่อ
ฟังพุ่น หมู่เพิ่นว่าสิไปทางพุ่นแม่นบ่
หลักกิโล
องค์ดำเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
กูเราบ่ได้เบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิแจ้งไฟเทื่อนึง พอสะดวกบ่ล่ะ
ก็บ่รู้แหล้วคันสิให้พ่อไปเองพ่อก็ไปเด้คันเพิ่นบ่
จัก
ว่ามาพ่อก็บ่ไปคือเราบ่เป็นคนจั่งซั้นเดะ
เออ
ให้พอสักไป
บ่บ่บ่เฮ็ดคือหม้องอื่น
ปู่องค์นำบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมสิจัดการเอง
เออ บัดนี้ก็หลายกันเด้บัดนี้แขกสิเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้บอกให้รอซะก่อน
ครับ
อืม อืมสุรินทร์ก็ว่าให้ไปแก้ของให้ ก็ว่าอดไปก่อนแต่เจ้าเป็นมาโดนกว่านั้นยังอยู่ได้ดอกว่าซั่น
อืม ครับ
อดเอาอดเอายากบัดนี้มื้อแลงก็นะหมู่เพิ่นก็สิมาเข้าพรรษมพรรษาลูกเพิ่น เอาหลังพุ่นล่ะเออเด้อ
ให้พ่อไว้ผมเนี่ย ครับเป็นไงพ่อมื้อนี้เมื่อยบ่
เออ เมียเมียแห้ง เมียเกือบเป็นลม
แบบที่ปูมันเขาแห้งบ่ครับผม
อืม เพราะว่ามันเข้ามาสองสามหลังเลย
อืม
เออมีผู้หญิงบ่เคยเห็นใส่สุดสี ใส่กระโจมหัวมาเข่าพร้อม
โอ้
เออเห็นพูดมาแต่ทาง มาเห็นบอกปกติก็สังเกตหูตัว
ครับผม
เออมันปกติพอสิบ่เคยเหลียวหน้า
เออแม่น
เออมามาหลาย
อืม
ครับ
ให้มาซอยเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ เด้อ
ครับผม
เออเมียอยู่ดอกลูกเมียอยู่ เดินทางไปไสมาไสก็ให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งดังนำเขาเด้อ
มั่นใจคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ทำมาหากินฮะ
มั่นใจคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ตัวนี้
บอกอีกรอบนะคะ
ก็เคยบอกเด้ เออปู่เพิ่นบ่ได้ให้ว่ารับประกันว่ามั่นใจบ่อืมหรือว่าฟันธงบ่บ่บ่ว่า
อืม ครับ
เออเพิ่นบอกแต่ว่าได้ก็เอาเลย
อืม
อ่าเลขบ่หลายอ่าล่างบนแค่นั้นเองเด้อ อ่าก็พิจารณาเอาที่นี่ก็ให้ พ่อเองก็ยังข้องใจอยู่เด้
โอ้
อ่าให้ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านแน่เด้ออยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีเอาที่ว่าเพิ่นได้ซอยมาบริจาคมาว่าที่ว่าหลังคาคือบ่ทันเห็นพ่อแมวเฮ็ดอาจารย์แมวเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ทันอ่าเพราะว่าลูกเต้าเล่าหลานเขาลางานบ่ได้ดนเด้อ
จ้ะ
ครับผม
เออเขาก็จะได้กลับกรุงเทพที่นี่ก็เสียเล่เพิ่นสิจัดการล่ะเพิ่นว่าสิอยากได้หินคุกเขานี่ก่อนเนาะ
อืม
เออบัดนี้เหรียญนี่เฮ็ดจังไดก็ได้ก็สิเป็นมื้อหลัง
ครับผม
เออบอก เอฟ ซี ทุกท่านในเด้อ
จ้ะ
เออจังไดก็ได้เบิ่งนั่นล่ะหลังคา อืมเพิ่นสิไปหาเหล็กหาหยังมาออกมาหยังซะก่อนเนาะ
ครับ
เออได้อยู่ดอกบอกให้เฮาให้
ให้พ่อบอกตัวเลขให้นะเลข
อ่า
ย้ำตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับ
ตัวใดก่อน
ตัวเลข
จ้ะย้ำอีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
ตัวเลขเนี่ยปู่เพิ่นบอกว่า หกสี่สามลูก
ครับผม
หกสี่สาม
อืม
เออล่างเนี่ยเพิ่นบอกว่าสองหก
ครับ
อืม
หกสี่สามนี่เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกขึ้นแล้วต้องลงมาทางเก่า
ค่ะ
อืม
เออเที่ยวนี่ขึ้นเทิงปลายอย่าไปโดดลงได้ลงมาเก่า
อืม
ครับ
เออ
เลขก็เลขตัวเก่าเนาะ
อาจจะเป็นเลขตัวเก่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เด้อ
ครับ
ที่นี่มันก็มามีเข้ากันอยู่ในรถที่เพิ่นแห่ปูมาเมื่อวานอยู่
โอ้
อ่าคันนั้นน่ะที่เพิ่นเอาปูแห่ปูออกมาจากพุ่นน่ะ
ค่ะ
อ่าเด้อ
ครับผม
อ่าเพราะว่ารถผู้เพิ่นมีโชคเนาะ
จ้ะ
รถเสียเพิ่น อ่า
อืม
ก็งวดนี้ก็คือสิได้อยู่เพราะว่าเมื่อคืนบอกกับฝันดี
ค่ะ
โอ้ ฝันจั่งใดนะครับอาจารย์
ฝันว่าออกมาโอ้ยคนแน่นหมดเลยนี่หาหมองย่างก็บ่มี
อืม
เออแต่ว่าเขาจัดถ้วยข้าวถ้วยแกงเต็มไปหมด
อืม
อืมเพิ่นสิซอยจนลูกจนหลานได้ดีเพิ่นล่ะเพิ่นวางซั่น
ครับ
เด้อ
ค่ะ
ครับ
อาทีนี้ก็ขอให้ญาติพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาเที่ยวหลังก็คงสิเฮ็ดทันอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
อ่าทางเข้าทางออกก็ได้ อ่าบอกให้ฮู้ซะก่อนมื้อนี้มันเฮ็ดบ่ทันอ่ามันก็ชั้นชิดเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะสา
อ่าทำมาหากินก็ให้ร่ำให้รวยได้ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อบัดนี้เอาส
สาธุสาธุ
สาธุ
าธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ สาธุ ครับ
ตัวเลขนะครับผม